ชมคะติดตามสถานการณ์น้ำที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะนครศรีธรรมราชอ่วมจริงๆค่ะเพราะว่ามีน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมในเขตตัวเมืองพื้นที่เศรษฐกิจบ้านเรือนประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนหลายจุดไม่มีไฟฟ้าใช้บ้านอยู่ไม่ได้บางคนขึ้นชั้นสองบางคนขึ้นหลังคาเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ไปอพยพพี่น้องประชาชนท่ามกลางเนี่ยแหละค่ะสถานการณ์น้ำน้ำป่าก็หลากฝนก็ตกอ่ะคุณผู้ชมมัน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 ซ้อนกันมาหมดเลยก็เลยทำให้การเข้าไปในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นเดียวกันต้องทำอย่างระมัดระวังเลยนะคะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่สุดเลยไปดูสภาพระดับน้ำค่ะระดับน้ำคลองสายหลักเนี่ยมันทะลักเข้าไปในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชเพิ่มสูงขึ้นเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนตรอกซอกซอยต่างๆหลายจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะชาวบ้านต้องเดินฝ่าน้ำกันบ้างเอาเรือออกมาใช้กันแล้วบ้างโดยเทศบาลนครศรีธรรมราชประกาศแจ้งเตือนประชาชนตั้งแต่คืนวันที่
อืม โอ้โห หลายอย่างรวมกันอืม ครับ
สิบห้า ค่ะให้ขนของอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยโดยมีการจัดอาคารโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทุกแห่งเป็นจุดพักพิงชั่วคราวให้กับพี่น้องประชาชนรายงานข่าวแจ้งแบบนี้ค่ะพื้นที่อำเภอเมืองมีข่าวเศร้าแล้วนะคะมีผู้ที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์น้ำท่วมจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วสองรายรายแรกเนี่ยอยู่ที่จุดบริเวณสะพานระหว่างตำบลปากนครกับตำบลท่าไร่เป็นเพราะว่าถูกกระแสไฟฟ้าช็อตขณะเดินฝ่าน้ำท่วมส่วนอีกรายมีรายงานพบศพผู้เสียชีวิตด้วยการจมน้ำค่ะที่หมู่ที่สี่ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบรายละเอียดนะคะ
ซึ่งก็อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบเช่นกันคือวัดไอ้ไข่ครับคุณผู้ชมคือวัดเจดีเนี่ย Facebook นะครับของทรายปาริฉัตรสมุยแก้วท้วมนะครับเขาก็มีการโพสต์เอาไว้นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่วัดเจดีนะครับคุณผู้ชมรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชบอกว่ายังวิกฤตหลายจุดรวมถึงที่วัดแห่งนี้คนโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้คือพื้นที่ของอำเภอสิชลบอกว่าตอนนี้น้ำได้ล้อมวัดและก็ถนนเส้นหลักที่จะเข้าไปยังวัดเจดีย์ไอ้ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับขออภัยท่านๆที่จะเดินทางมากราบขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตอนนี้นะครับน้ำเนี่ยล้อมวัดและถนนเส้นหลักที่จะเข้ามายังวัดเจดีย์แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ภาพที่เป็นที่สักการะของไอ้ไข่นะครับตอนนี้ก็คือโอ้โหน้ำท่วมสูงเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรอสถานการณ์ให้ปกติเขาบอกว่าถึงจะเข้าไปสักการะกันได้ขอแสดงความเป็นห่วงใยทุกๆท่านนะครับส่วนที่สุราษฎร์ธานีครับไปดูชาวบ้านในซอยค่ายลูกเสือหมู่ที่เจ็ดนะครับที่บ้านกรูดแล้วก็หมู่ที่เจ็ดของบ้านพลายวาดนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์ ตอนนี้นะครับชาวบ้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเอาเต็นท์ของหมู่บ้านมากางไว้บนถนนที่ปากทางเข้าหมู่บ้านแบบนี้ เพื่อเป็นที่พักชั่วคราวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้ชาวบ้านทยอยเก็บข้าวของนี่ขนย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าเครื่องของเครื่องใช้นะครับมาหลบน้ำกันแบบนี้ตอนนี้เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ ครอบครัวนะครับส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ในพื้นที่นี้ก็เป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่งระดับน้ำที่ท่วมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตรเลยครับ รถเนี่ยสัญจรไม่ได้เลยทำให้ต้องย้ายของกันมาแบบนี้แล้วก็มานอนอยู่ที่เต็นท์ชั่วคราวก่อน ชาวบ้านบอกนะครับว่าน้ำเริ่มเข้ามาช่วงสายๆของวันที่ สิบหก นะครับคือเมื่อวานนี้ มาเร็วมากนะครับตั้งตัวไม่ทันกันเลย ชาวบ้านเขาก็หวังได้อย่างเดียวครับตอนนี้ว่าน้ำจะลดลงได้เร็วเหมือนกัน แล้วก็จะได้กลับเข้าบ้านไปพักผ่อนได้ แต่ถ้าน้ำยังไม่ลดก็คงต้องอาศัยอยู่ที่เต็นท์แห่งนี้อยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็ดูแลทรัพย์สินของตัวเอง ซึ่งทางด้านของเทศบาลตำบลกรูดเนี่ยก็มีการนำอาหารปรุงสุกนะครับทยอยแจกให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย ซึ่งพื้นที่อุทกภัยนี้นะครับประสบเหตุมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ธันวาคมนะครับก็เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ของสุราษฎร์ส่งผลให้น้ำในคลองนะครับล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ถนนแล้วก็บ้านเรือนของประชาชน ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันไปแล้ว สิบห้า อำเภอ เก้าสิบเอ็ด ตำบล หกร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้านนะครับ ประชาชนได้รับผลกระทบไปจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือน คิดเป็นคนก็เกือบ ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวครับ
ปิดท้ายกันที่ชุมพรค่ะบนถนนบนถนนสายดอนว่าเขาล้านหมู่ที่แปดตำบลครนนะคะที่อำเภอสวีชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมกันซ่อมสะพานเอาไม้หมากยาวสิบห้าเมตรสี่ต้นเอามาเรียงกันก่อนค่ะเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กๆเดินข้ามไปจะได้ไปโรงเรียนกันได้โดยทางด้านผู้ใหญ่บ้านเดชาบอกว่าถนนตรงนี้ค่ะพาดผ่านลำห้วยทับบอนใต้ เป็นการวางท่อขนาดใหญ่นะคะเพื่อระบายน้ำเมื่อคืนวันที่สิบสามธันวาคมเกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลเอ่อท่วมทะลักเข้ามาข้ามผิวถนนค่ะจนถึงเช้าวันที่สิบสี่ถนนเริ่มทรุดนะตกเย็นโอ้โหดินมันต้านกระแสน้ำไม่ไหวทรุดลงไปลึกสี่เมตรกว้างถึงเจ็ดเมตรแบบนี้เลยนะคะก็เลยทำให้ต้องทำสะพานในการใช้งานชั่วคราวกันแบบนี้ไปก่อนสำหรับถนนสายสวีคลองชุมต้นว่าปากแพรกค่ะก็มีดินจำนวนมากเลยนะคะที่บนเขาหัววังมันสไลด์ลงมาทับถนนรถไม่สามารถสัญจรได้หลังจากนั้นค่ะกรมทางหลวงชนบทก็เร่งเอารถไถรถแบ็คโฮเข้าไปเปิดทางให้รถเนี่ยสามารถสัญจรไปมาโดยใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะคะถนนจึงกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ